พิธีมหาสนิท โอ้พระเจ้าตายเพื่อเราที่ไม้กางเขน คริสเตียนฉลองได้บ่อยๆทำพิธีมหาสนิทได้บ่อยแล้วนึกถึงการสิ้นพระชน แต่ไถ่บาปได้เพราะว่าพระเจ้า โปรดเมตตาพระเจ้ายกโทษให้คุณทำด้วยความเชื่อแกะในพระคัมภีร์เดิมเล็งถึง
สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ Jack Creation Channel วันนี้วันอาทิตย์นะครับ เรามาทำอะไรกันที่นี่ครับ
นั่งตากแดดเอาไม่ใช่
วันนี้วันอาทิตย์ของคริสเตียนเรามาทำไมครับ
ใช่ไหม
วันอาทิตย์
เรามาทำอะไรคะมาทำอะไรมาวันอาทิตย์ก็คือมาวันอาทิตย์
มาเข้าโบสถ์มาสปาโต
มาเข้าโบสถ์นะครับวันอาทิตย์
สปาโตค่ะ
สปาโตวันนี้วันสปาโตเรามาเข้าโบสถ์
มันสบาโตคืออะไรคะสบาโตคืออะไร
ก็คือสปาโต
วันที่เรามานมัสการพระเจ้า คิดถึงพระเจ้าก็มารวมตัว เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เสร็จยัง เอาใหม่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 
เอาใหม่ ต้องมานมัสการพระเจ้าค่ะ มาฟังเทศน์ ชีวิตจะได้ฟื้นฟูระหว่างสัปดาห์
วันสปาโตใช่ไหมครับ
Yes.
เราไปดูกันเลยนะครับ วันนี้เรามีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับ ไปกันเลยครับ สวัสดีครับ
มีการตกแต่งจาน
ทำอะไรล่ะครับเนี่ย
วันนี้ทาโก
เขาเรียกขนมครกญี่ปุ่นทาโกยากิ
ยากิค่ะ
ทาโกยากิเหรอครับเนี่ย
ทาโกยากิค่ะ
ใครเป็นคนทำมาล่ะครับเนี่ย
อาจารย์หน่อยน้องโยฮัน
จันหน่อย
น้องโยฮันค่ะเป็นไอ
น้องโยฮัน
น้องโยฮัน
เดียโยฮันว่าวันนี้โยฮันอยากจะทำทาโกยากิให้ทุกคนนะคะ
เชนี่โอ้โหดูความคล่อง
ดูลีลาครับ ดูลีลาครับ
เดี๋ยวนี้เก่งแล้ว
เชฟคะขอป้าย
ดูลีลาครับ
นิดนึงสุดยอดนี่นี่
โยฮันโภชนานะครับ
ดูท่าป้ายก่อนเห็นไหมว่า
ทำเป็นแล้วเก่ง
โอ้โห มืออาชีพขนาดไหน
แหม
อะไรเลย
ขอสักสองลูกนะ
ขออนุญาตเชฟเติมแป้งนะคะขออนุญาตเชฟเติมแป้งนะคะนิดนึงนะคะ
เมื่อกี้ครึ่งวิอาจารย์เมื่อกี้ครึ่งนาที
โอเค
หรือตั้งไม่นาทีครึ่งนั้นตลอด
เอาเลยเข้าเลยเข้าเลย
ได้
เอาเลย
แบบนี้ นี่ของ
โอ้โหดูท่ากิน นี่
แน่นอนแน่นอน
สุดยอดอะ
ลีลา จอด
ลีลานี่โห สุดยอดเลย นะคะเดี๋ยวขออนุญาตตั้งอันนี้ก่อนนิดนึงนะตั้งแต่งนิดนึงนะคะเจ้าค่ะ
พรุ่งนี้เขาจะมา
ขอบคุณค่ะนี่มาสอนให้รู้ ว่ามันต้องทำแบบไหน ไฟมันค่อนข้างอ่อน อ๋อเข้าใจแล้วว่าน้ำมันน่ะทำให้มันกรอบนอก เราต้องหมั่นทำน้ำมันทำให้กรอบนอก
สุกเต็มที่ยังครับเนี่ย
น่าจะสุกเต็มที่แล้วนะคะ
สุกเต็มที่แล้ว
ป้าส่งคลิปให้นะป้าตัดต่อไม่เป็น
ได้ค่ะ
หนูแดงบอกว่าบรรดาป้าๆเนี่ยมีจะส่งมาให้หนูหนูจะแย่อยู่แล้วเนี่ย
ดูกันตกแต่งหน้าตา
นี่ดูความไวด้วยดูความไว
ลีลา
ใช่ลีลานี่ไม่ใช่เล่นๆเลยนะ
สุดยอด
มันมีอีกถุงนึงที่เป็นน้ำเปล่าแต่นี่ไม่ได้ขึ้นมาด้วยใช่ปะ
ไปแล้วไปแล้ว
โอเคเดี๋ยวไปเสิร์ฟให้
ไม่กินข้าวเหรอ
โยฮันเดี๋ยวให้พี่ๆด้วย
อะไรนะ
ให้พี่ๆให้แม่บ้านด้วยนะ
ไปเสิร์ฟให้ขอบคุณครับโอ้ขอบคุณครับผม
โอ้สวยขอถ่ายรูปหน่อย
มีอะไร
โอ้ยโยฮันเก่ง
มีอะไรแบบทุกสัปดาห์เลยนะเนี่ย
โอ้ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาจริง
โอ้ไม่ธรรมดาเลยโยฮันเนี่ยไม่ธรรมดา
ๆอยู่ทำอะไรอ่ะอยู่ประดิษฐ์อะไรนะ
โยฮันให้ทุกคนคนละจานเหรอลูก
โอ้ยแจ็คมีก็หาตังค์แล้วแหละ มีขายทุกวันเลยนะคะ
ทาโรยากิอะไรนะเรียกอะไรนะ
มะพร้าวแก้วจากเชียงคานนะคะของฝากค่ะ มีปลาร้าจากเชียงคานนะคะของฝากจากเชียงคานนะคะมีส้ม
ให้
ลอยไม่ให้เหรอ
สามสหายพาตะลุยครับนี่ครับ
มะพร้าวแก้วของฝากจากเชียงคานนะคะ มีส้มด้วยค่ะส้มภูเรือ
แจ็คเร็วพี่เขาจะนั่ง
อุ้ย
แกงเหรอ
มะพร้าวแก้ว เดินกันนะ
น้องซันเดย์
เดี๋ยวใครนะพี่แจ็คใคร
ให้ say hi say hi say hi
แกงเนื้อค่ะ
เร็วๆออกอเมริกาเลยนะน่ะอันนี้
say hi say hi
มีส้มจากภูเรือด้วยนะคะเราหยิบไปได้
ยิ้มยิ้ม
ของฝากค่ะ
อืม
เก่งมากเขาเก่งเลยนะ
อันนี้อร่อย
อร่อยหวานมากเลย ก็ติด อร่อยไหม
อร่อยไหมอร่อยไหม อร่อยไหม
โอ้โห วิธีการทำนะครับ ขั้นตอน นี่เขาเรียกอะไรครับเนี่ยใส่อะไรครับเนี่ย
แป้ง
แป้ง เขาใช้แป้งอะไรครับเนี่ยในการ
แป้งสาลีค่ะ
ผลิต แป้งสาลี
มั่วน่าจะใช่
ใช่หรือเปล่า
ถูกต้องใช่
เออใช่ใช่ใช่
ใช่ต้องใช้แป้งสาลีอยู่แล้ว
แป้งสาลี
ถามเยอะป้าซื้อแป้งผสม
อย่าถามเยอะค่ะเพราะว่าเราซื้อสำเร็จ
อืม
เราซื้อสำเร็จรูปมาคือมันต้องมีผงฟูด้วยแต่ว่านี่เราลดขั้นตอนเราซื้อสำเร็จรูปมาเลยเพราะว่า
โอ้ จะได้
เวลา
เวลาเรา
รวบรัด
น้อยจริงๆเราทำ
น้อย
โอ้
ได
เราทำได้
ใช่
้
ทุกอย่าง
ทำได้ใช่ เข้าหลังเข้าหลังแล้วครับ
ทำได้ทุกอย่าง เราทำได้ทุกอย่างแต่ว่าปลาหมึกกับกุ้งเราต้อง
สับ
แยกใช่ไหมคะ
ต้มมาก่อนให้มันสุกนะคะเพราะเราไม่มั่นใจว่า
ทำมาก่อนโอ้ สีสันน่าอร่อย
มันจะสุกได้ทันไหมเราก็ต้องต้มมันมาก่อน ไปอยู่ค่ะอันนั้นคงต้องชิ้นละ40 บาท
อือหือ
ไปอยู่
หนัก
รู้สึกว่า
ไปยุงหนักเครื่องอ๋อให้ใส่ชิ้นเดียวใช่ไหมคะ
สักชิ้นสองชิ้นก็ได้แต่แบบว่าเมื่อกี้ไปอยู่แบบว่าชิ้นนั้นกินเองใช่ไหม
โอเคค่ะ ไปยุงแบบโปรตีนค่ะ protein lover
ชิ้นนั้นกินเอง กินเองในบ้านก็เต็มที่ค่ะเต็มที่ค่ะ
โอเคก็ให้มันเซ็ตใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอันนี้เราก็ค่อยกลิ้งกลิ้งไปเรื่อยๆอุ้ยแดงไปเอานี้มาจากไหนเนี่ยเราก็อยากได้นะเนี่ย
เซ็ตก่อน
สีสันน่ารับประทานนะครับ
ยอด
สัปดาห์หน้าจะเป็นเมนูอะไรดีครับ
หอมนะ หอม
สัปดาห์หน้าเป็นวัน Friend Day แล้วค่ะ
มันเพลินดี
เพราะฉะนั้นต้องมาแล้วนะคะคนที่ติดตามชมตามบ้านเนี่ยพลาดไม่ได้แล้วนะคะ
ทาโกยากิ
หน้าตาดีดูดีมาก
หอมเนาะ
หอมมาก
ทำน้ำแดงเข็ดทำน้ำแดง
แล้วยี่ห้อนี้อร่อยด้วยนะมันแป้งมันอร่อยอ่ะ
หอมน่ากิน
ใช่ค่ะเขาบอกว่าเวลาทำแบบให้แบบเราเก็บมันเข้าไปอย่างเงี้ย
อืม
ก็ต้องให้เครดิตเขาหน้าของเขาอร่อยจริงนะคะ
โอ้ของเขาดีจริงๆครับของเขา
นี่นะคะเห็นไหมคะ ของเขา
เบอร์โทรโอ้มีเครดิตด้วยครับ
น้ำเขาอร่อยจริงค่ะอร่อยจริง
เอา สุดยอดสุดยอด
เซตนี้99 บาทเองนะคะ
99 บาท
99ค่ะ
99 บาทก็คือมาดูค่ะจะได้ซอสทาโกยากินะคะ
อันนี้ลิซื้อมาสองเซตมันก็เลยมีสองขวด
แล้วก็ ใช่ค่ะเซตหนึ่งก็คือ99 บาทได้ซอสทาโกยากิ
ได้สองขวด
ได้1 ขวดค่ะแล้วก็ได
หนึ่งขวดเหรอ
ได้
้
หลายช่องแล้วน่าจะได้แล้วนะคะ
สาหร่าย ได้ปลาโอแห้งที่ใช้ตกแต่งหน้า
ให้แม่ค่ะ ให้แม่ลูกนึงลูก
นะคะ แล้วก็ใช้ได้แป้ง
ลองชิมดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงครับ
เรียกพี่ว่าอะไรบ้าง
สนุกไหมครับ ซูเปอร์แมนเหรอ เฮ้ยเฮ้ย
ไป
แล้วตามดูก่อน เร็วๆบินมาเร็วๆบินมาเร็วๆ บินมาที่บ้านไหม
เหนื่อยยัง เหนื่อยหรือยัง
โน
ยังไม่เหนื่อย
ชนไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใครอ่ะใครอ่ะ ไปซอกซอยนี้กันเลย เจ๊ต้องตามมา
คุณป้าเหนื่อยไหมเล่นกับหลาน
ไปอาจับตรงนี้ใช่ไหม ไป โอ้
วิ่งมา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  วิ่งวิ่ง วิ่งมาวิ่ง
ปล่อยพลังปล่อยพลังปล่อยพลังใส่อันนั้น ไป ดูนี่ของ
โดนขังเลย
ตอนนี้บินไปแล้วก็ปล่อยพลังบินไป เป็นนกเป็นนกเป็นนก เป็นนก เป็นนกบินนกบิน เป็นนกเป็นนกบิน มาดูตรงนี้มาตรงนี้ เป็น บินไปบินไป
หากเป็นนกฉันจะโผบิน
ไปพลังไปพลัง
นางแบบของเรานะครับวันนี้ครับ จบคลิปวันนี้ กลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับ พระเจ้าอวยพรนะครับผม
โอ้คนสวยๆนางแบบ
นางแบบเข้ากล่องแล้ว
ข้าวกล่อง มีข้าวกินนะครับ
พอไหมคะพอไหมคะไม่ใช่พอไหม
พี่แพรสวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายครับผมบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย มาแล้ว
อะไรนะ
เจ้าอวยพรนะครับผม
บ๊ายบาย see you tomorrow next week.
เขาไม่อยู่
Great day.
อาทิตย์หน้าไม่อยู่ไม่ใช่เหรอ
บ๊ายบายบ๊ายบาย see you again next time see you again next time.
ใช่ชวนเพื่อนมาด้วยนะ
พอยังจะถ่ายเนี่ย
ถูกแล้ว
เก่งไหมอ่ะ นี่อย่าชนนะ อย่าชนนะ